พบกองคอยพบกองโมนี่วันนี้สู้เนาะอันนี้พ่อสารน้อยน่ะแน่แน่คุณนี่เนาะชื่อหวานวันเออเงินอยู่นี่รักยังเดี๋ยวรักเธอบะแม่สาะน้อยใค้คนนุ่ยให้เจ้ามานั่งไลยพี่ได้ปล่อใครเนาะใันเจ้าไปอยากนั่งพี่ก็นั่งนั่งในใจยังก็ได้ขันสัมภาษณ์ผู้เดียวนี่ กล้าบ่อุ้ยบ่อุ้ยโลดมีความฝันอยากมาอยากเฮียนหยังก็ฝันอยากจะเป็นหมอนี่เป็นหมอแม่าๆเจ็บหัวพอดีเลยนี่นีกุมแล้วไปทิดสักกุ้หนึ่งแหละเออ สุขสบายดีบรรยากาศยามแรงเนาะต,ตอนนี้บรรทุกกับอัีหอมเดินทางมาหอดบ,บ้านนามโมเมืองไซบทองแขวงขม,มวนคีินี้จะเป็นเขตแดนร,ระหว่างเมืองไซบุทองกับเมืองวิลาบุรีเนาะบ้านละขึ้นกับเมืองไซบทองแล้วแม่น,มนบ้านนามโมโแต่ว่าขึ้นกับเมืองวิลาบุรีนี่แม่นบาน้านธาตนางลาวที่บรรทุกได้สัมผัสสองผัวเมียผ่านมานั้นเนาะ คําว่าบ้านนานามโมหรือว่าน้ําโมนี่ก็มาจากนี่แหละแม่น้ําอันนี้เป็นแม่น้ําโมขเขาเอิว่าน้าหมเขาจะชาวบ้านก็จะพากันจุ่มใดลงอยู่ในแหล่งน้ําต่างๆนี่แหละเพื่อจะป้มขึ้นมา,าใส่ครัวเฮือนหรือว่าเฮือนซานของชาวบ้านเพื่อนเนะเาะเขาจก็จะอาศัยแหล่งน้นํานี่จุดประสงค์ของการเดินทางวันนี้มามันนี้ก็เพื่อจะมาศึกษาวิถีชีวิตของชา,าวบ้านน้ําโมแต่ว่าเบาสีหหอมเพื่อนมีคนรู้หูจัก ลึงเคยหักเพลงนออยู่นี่แหละเงื่อนหลังนี้ก็เลยพาบรรทุกมาแวะมาแวะเบิ่งท่านผู้ชมเนาะผู้ปอ้อโตอันนี้เล้าเข้าได้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมแบนี่เลยเล้าเข้าค่อยคิดว่า <c oughs> เป็นเงื่อนแต่ที่จริงโบแมนพี่น้อง,งอันนี้คือเล้าเข้าของเสาบ้านเพื่อนเนาะนี่เล้าเข้าบากใหญ่เลยเนอคือซีเมนต์ ข้านี่เพื่อชิเต็มเล้านี่บุ๊ม่นอ่าหอดสี่ห้าร้อยกระสอบผมบอกพี่น้องคือชิเอ่านาเพิ่นหลายเนาะเพิ่นจึงเห็ดเล้าปากใหญ่หนึ่งพี่น้องเลยนี่เงินสองสามลังติดจอดกันเลยเนาะมื้อนี้บ่ได้มาละพี่น้องเลยมื้อนี้เฮาซื้ออ่าพักแล้วก็ซื้อซีนอ่ามาฝากอ่าคนฮูจักหักเพลงของไอ้สีหอมเพิ่นที่เพิ่นได้เดินทางมาถ่ายคลิปถ่ายยังและเพิ่นอ่า พาบรรทุกมาแวะนี่มีซีนมีอย่างเนาะนี่มีซีนซื้อซีนควายบุหงกบอกพันธุ์กินได้หรือบ่แต่ว่ายังบบทันเน่านั่นทันบูดเทือดอ,อ,อ,อ๋อเพราะว่าเฮาเออแวะซื้ออยู่วิละมา สบายดีสาวเต็มเลยไหมเลยสาวเต็มเฮินเลยเนาะอ่านี่ผู้จบจบงามๆเียเนาะผู้สาวผู้นี้เนาะมือนั้นมันไม่ได้กินข้าวเข้าดูเลยสาวว่องย้ายไปนิดนึงให้ให้สาวย้ายไปนิดนึงมีกินข้าวพวกนู้พวกเห็นน้ำพางเลยบ่เนยแม่นปะบ่แด๊ะม่นบ่เม่นบ่เมื่อนั้นคนพบกล้องคอยพบกล้องหมดนี่วันนี้สู้เนาะเลี้ยงเดียวเลยเนาะ เรื่องเดียวแล้วเรื่องเดียวแล้วเนาะสู้ได้เนาะแบบนี้เนาะคุณนี่เนี้เดิอู้ใช่ไหมฝ้าผิวฝ้าผิวขึ้นฝ้าห้วยโอ้ฝ้าห้วยพุ่นน้ำขู่เลยเนาะซื้อเนี่ยเลยซื้อใจซื้อใจอันนี้นะจ๊ะคุนี่อันซื้อวงซื้อวงโอ้น้องวงน้องใจคนณนี่เนี่ยจ๊ะซี้อหวานซื้อหวานวันเออเงินอยู่นี่ใกล้ๆนี่เลยพี่น้องกันเป็นบ่ ไอ้น้องจะเป็นเอวยุคนนี้เอออันนี้พ่อสารน้อยน่ะแน่เลยคุณนี่น่าเจะเบอลนะน้องไปได้เห็นได้ได้เห็นได้ในยันคลิปไอ้สีหอมคุ้่าวาไทยเพิ่มาเบิ่งีเอือ่ะคุ้มมีอย่างไรไอ้ไอ้กับไอ้สีหอมซื้อตีนควายมาฝากควายตัวหนึ่งซื้อควายตัวหนึ่งมาฝาดมาหอมไม่ได้ไปหน้าไห่เนาะถ้ากันเพื่อน ซุกและเขา่กำลังกำลังนึงเข้าป่ะอาอันนี้ข้าหน้าน่ยมันะนกเกวเออข้าหน้าได้ข้าหน้าอเข้าหน้าป่ะเรียกวเข้านี่เนี่ยแกะก่อนขอไปท้งเริ่มวันนี้คือเมนเนพวงูป็นอะไรงูเขาเาเป็นไรงูเขาเงคือสหลายเนาะลายตื้อโอ้งูลายตื้อ ลูกบอกคนนี้นะหลาลายจะคนแล้วเจ้าได้ลูกยังไม่ได้จะคนไม่ได้จะคนเออหากระพูแต่งดอกปีแล้วนี้ตุ๊กวางตุ๊กเลงวางแล้วนี้หากระตุ๊กเลงเอาคนเอาคนบ้านเดียวปูบรรดาบรรดาบานเลยมาสู้อยู่พี่นี่มาดินมาขึ้นเมโอ้กึ๊ยขึ้นมาอยู่ในนี้แล้วก็มาเมื่อนี้ลูกต่อตัว ปลาลุงลี่ลุงต้นมาเนี่ปลาลุงต้นปลาแต่เค็งน้อยครับลี่ดอกน้ำเจ๊ดเจ๊ดก่อนน้ำเจ๊ดเจ๊ครับลี่พี่น้องยนี่วันนี้มาพอนาพอตาติดเพียบเลยเอฟซีน้อยเอฟซีก็เยอะแยะเลยเอฟซีก็หลายอกูสาวก็หลายเนาะมาเหมือนนี้เนาะเล่นได้กี่บอมีสัญญาณแห้งบ่มาอนี้ธรรมดาสัญญาณก็มีบอรักยังเดี๋ยวรักเธอวะเนีลย <laughs> มีขับข้องได้มาตุกมาได้สักเธยเ,เาราคานน่น <laughs> อนลัตเธอเด้ยอกหยอยอกคำว่าหยอกคำ่าดหัวเนาะยังเฮี <c oughs> ยนอยู่บ่นี่ะย่าแล้วย่าลย่าออห้องใดนะห้องมอสองมอองอต่ดนและะ้วบส่หปีสีปีแล้วคันเฮียนก็จบแล้วเนาะมอเจ็ดเนาะมอเจ็ดปีนี้มอเจ็ดปีนี้เลยเนาะเดียวกับละน้อยโอมู่เดียวกับละน้อย่ามันนำกันเนาะคือออกสนะ เม oh ืออ oh, mm. ๋อบ่มาเฮ็ดหยังบัดนี่นี่ดิดินนี่ล่ะน้คโอ้บ like ่ได้บ่ได e ้ผู้เฮ็ดเียก็เลยให้โอ้อืมเป็นลูกสาวกกบ่สาวกาสาวกลางเอาผัวมแล้วผัวมแล้วาย้น้องน้ออือง้อนีเดกตุกติคเลยเดี๋ยวก็ลูกสาวจ้ะเนาะเฮ็ดบ กินดำข้าวปุ้นเออกินดำข้าวปุ้นเพื่อนเทปยามหน้ากับดำหน้าเลยเนาะยามนี้จะได้เกี่ยวข้าวเลยเนาะบุต้องการคนเกี่ยวข้าว่วยบ่อากาศเยอะแม่เอามาจะขับรถนึ่งเลยเอาเมื่อเดียวแล้วเลยสคนจะค่อยกันแล้วแล้วบ่ให้เจ้าเฮ็ดยังดอกยังนั่งให้กำลังใจกับพ่อต่ค่อยสองคนสิเกี่ยวเองเอาเย่อคนนะ มื่อนี้เ่ได้ไปใส่นั่งอยู่ที่งนเหมือนี้นสาวใจได้เห็นอยาแล้วอยาแล้วคือกันนะ่นี่คะห้องเลยเจ้องเลยนี่โอ้นี่โอ้ห้าจ้โอห้าเลยตอนนี้อายุจะปีอล้วสิบห้าปีสาปีสวงได้จะปีเลยสิบเอดสิบเป็ดเจ้าสาวเรียบร้อยจ้า เป็นสาวแล้วเพิ่งหางชิบห้ายังยังน้อยจบแต่ปฐมเนาะจบปห้าวงสิบแปดเนาะขี้เขาหลายคนโอนเนาะจะกินเพลยจะก็มาตุ้ยก็ดีก็ได้คนมีน้ำมีนวลคนมีน้ำไม่นวลขาวเนาะมีรักยิ้มเนี่ยกินยาตัหลังโม่ได้เป็น กินก้นหมุ้ยยาด้ำลังงูอิ่งเออยาน้ำลังว่ะยาหมากมาหดถักอะไมึงโอนเนี่ยนั้นมาสุดก่อนมามาแวนี่พ่อแม่นโอ้แม่นี่แล้วกับพ่อบ้านดองกับพ่อบ้านดองบ่พรุ่งนี้บ่อนึ่งเข้าน่ะฮะแม่นพ่อโอ้มื้อนี้ให้แม่นึ่งบ่เลยเจ้านึ่งเจ้านึ่งบ่มาสมดก่อนมาบุทันเนาะ ค้างค้างโลดหักค้างนี่โลดสิหอมบรได้ทธงบอกคะ,ะหินดบอกอ่านได้บอกอ้ชงค้างเชอะโเจ้ามากคือนี่โอ้นนอมีหินใช่ไันสันยานมันเยอะนั้นไปเลยเดยสันยานมันมีเยอะนนยยนะญญญแะห้งได้อยู่นี่นะสันยานบังคับละน้อยว่ะละน้อยใครคนนี้ยใค้เจ้ามานั่งได้พี่ได้ปะ <laughs> ไรเนาะคันเจ้าไปอยากนั่งพี่ก็นั่งนั่งในใจอ้กัได้มาพี่นะยวดตลาะจะไหนจะจะไหน เมย์แาไปลงลงลงเงินนี่ยมาเออเอานั่งนั่งลุ่มพี่นั่งทั้งลุ่มเออลงมาลงมาลงมาสาวใจลงสามสาวเต็มอันเละอยู่อย่าอายยแล้ววะอ่าอายแล้วเมื่อนั้นเละโยจะอายยานไม่ได้กินข้าวเลยอยู่ใส่อยู่นี่ละเออซื้อไก่เพอกินจับแม่คอยเอสชูตซีมือเลยมันน่าพอมีกลิ่นจช่ไดมเพราะว่า มากินข้าวมันมียากมียากจะทงบองห้องกอกไว้ยเนได้กินมดจะได้กินข้าวน้ำแล้วเล่นย้อนี่ประจุเออเท่าน่าจะไอได้อมีต้องอาไอไอคือเก้าอันนี้เคี้ยว่ายังเขินเขินอยู่นะขับเด้หลายคนสื้อหลายคนหลายคนสื้อเนาะหลายคนเลยบ่อายคั้นสัมภาษณ์ผู้เดียวนี่กล้าบ่อุ้ยบ่อุ้ยเลยปวดกล้าห่มห้องเฮียนอยู่เฉลยห้องเฮียน ไก่บ่ปลากล้วยนองบอนปลากล้วยนองบอนโอ้ยุณไดไก่บ้านไก่บัน้านกระโปรงไก่น้านกระโปรงไก่ใกล้เมืองบ่ไก่กันบ่เออใกล้ๆนี่สลักประมาณสองลักเนาะสามบ้านไหมมาเฮียนอยู่บ่อนเดียวบ่จากบ้านเฮียนเฮียนอยู่ไหนหลายอยู่เนาะนั่งเฮียนหลายบ่ขาขาดก็มาหมดเขาออกมาแล้วขาขาดก็มาเฮียนหมดบุญเดมาเนาะมีหอนโมจิบ่ อยู่นะเฮียนงเนจบแล้วจะไปเฮียนอย่างต่อฮะยังโบหูมีความฝันจ่ไปยังเฮียนยังก็าแฟจะเป็นหมอจะเป็นหมอเพราเจ็บหัวพอดีเลยนี่แข็งเด็ดมากแม่แข็งแด็ดมากแม่เจ็บหัวเลยพยายาให้กินแน่ท่านหมอความฝันของเราจะเป็นท่านหมอเออจะเป็นท่านหมอเนาะอาชีพที่มากนี่ขั้นขั้นเป็นท่านหมอเขาจะเที่ยวไปซื้อยาทุกมือเลย ซื้อย่าพลาดมีเจ็บก็ซื้พอได้เห็นบะพอมีแหงปะเออบ้านนี้ค่อยเคยกายมาเธอหนึ่งแล้วปีกายนี่เห็นก่อนเออผู้นี้ค่อยเคยเห็นอย่างตามทางแม่เแล้วเคยใส่หมวกกันน็อกมาพว่าโอ้สาวบ้านนี้งามมะลีแบบบัตรจีโจเวทไทยแล้วปัดข้ามมือก็เลยกายเมือเลยหอดวิละาเลยไปนอนอยู่วิล่าสุดนี้คัมภแม่สีหหอมบริมาเนี่ย ไอชิ้นหอมมะลืงมะผู้สาวแถวนี้งามล่ายหลายวะจะก็เลยมาเว่่่ยไทยบ้านผู้ไทยเนาะบ้านนี้เนาะมีเจ้าลังค่าไหมบ้านนี้ร้อยปลายร้อปายพ่อเออลายเนาะขยายออกขยายออกเนาะไหมเนาะเลี้ยงแต่นับแต่ทกหน้าห้องหน้าพ่อส่วนลายนี่เขาจะไปตลาดตะลี่ไปไปทางใดไปใช้บุญทองบ่โอ้ตัวได้ใกล้จุดสูงไก่้กู้ะวันนี้บัดเครื่องโค้งนี่สะตุทั้งได้หลาย ซ้ำๆกันเนาะตลาดมังวงจุดสูงจุดสูมมังวังหลายกูอะโอ้บ้านบ้านนี่นะบ้านบ้านนามูเนาะบ้านนามูนี่แต่เก่านี่ก็ขึ้นกับใส่ใส่บัวทองแขวนข้ามมวลนี่เหมือนปะอ๋อว่าแต่ก่อนมาเลยเนาะจนปัจจุบันนี้โบแม่เนาะขึ้นกับวิลาเนาะ โอ้สวัสดิ์นะแต่เก่ากะบ่คั่นแล้วแท้ข้มูคือเดียวอืมเลยละพวขึ้นสวัสด์แล้ว่นีน่ะขึ้นแขงสว์แล้วผู้เอ้ยจัมือลมาี่มา2 2มือจัมือเบมือมือมันมือแล้วผู้เอ้ยผู้เอ้ยเพิ่นใหญ่เนาะอ้าคนละแม่คนละแม่ลูกเอ้ยลูกน้องแม่นบ่อ้คิดว่าแม่เดียวบ่แม่นพอเฮนอยู่พุ่นเนาะเออเฮนหลังนี้น่เเออแล้วเกา เขายุ่งนเดนี้แล้วพ่อแม่เขาแยเเลยเลยักมายู่มันคนเก่าคนที่จเือพเท่าไม่เท่าเลยเนี่ยอ๋อังพรเท่าไม่เท่าที้จักมากบ้านไปเลยวะบ้านท้าานบานเหล่าบ้านนาเกลนาเกล็ดะบ้นนาเกล็นเกล็ดน้ำจ้ำ สั่งเลยว่ะมือตึบด้วยเราไม่ทำืังบางไม่เคยไปนี่โถวนอตเลยนะเออยังยังยังบุหันได้ไปก็เลยบ่งหูจะได้เลาะอยู่จะได้เลาะอยู่เลาะเบิ่งแถวนี้แหละปกติกับแต่ละมือไปลิ้มอยู่สาบุมีเวียงไหมมานี่แหละจุดศูนย์รวมหมดี่ฮะมารวมตัวกันอยู่นี่มารวมตัวอยู่นี่เนาะม่วนเนาะคือสมัยอ้ายตอนยังน้อยเลยถ้าคงเห็นแล้วมาลิมเนาะ ขี่รถจักไปเบาไปโรงเรียนขี่รถที่ไฟฟ้าประหยัดน้ำมันนี่เนาะมีแต่มาละ้าหมันบ่ดีแล้วแม่จังบริ้เชียเงินบริ้เสีงเงินหลายสองลักณะก้อยชือเฮาพีก่ยนี่รถจักพัดน้ำมันลาย้อได้เข้าไ้ารถฝาลาเออแม่อะไรแม่เอ้ยย่าย่านได้คี่รถไฟฟ้าอะไรดีนะไปก็ไปรถไฟฟ้าขี่คนเดียวหหาผู้้อนท้ายแม่ น้องๆหลานๆนี่นะไปนั่งมาวันี้ละเงึงเลยเนี่ยยกล้อเลยะๆตัคุมยกล้อเลยพอดีเบร์ไฟมากมีอย่างหลายได้พี่น้องไอมานี่กครับบได้เลาะบุงวิธีชีวิตดอกแต่ว่ามาสัมภาษณ์น้องน้อยนะมาลึงเคยหักเพลงสะก้อนน้านนาโมท่านผู้ชมเมีแต่ผููอัธยาศัยดีเนาะยิ้มแย้มแจ่มใสจริงใจมมตุกคนเลยนาอหน้าตาก็มีแต่พูปูรูป้อยล่อยเยอ่โอ้ อันนั้นก็คืออนาคตกัสิเป็นสาวคือกันน้อยๆนะเนาะเอฟซีบ่นะฮะชื่อนั่นเลยเนี่ยล้านบ่นี่ฮะเอ่อลานทรายเอาอีกสีปีก็เป็นบ้าวแล้วหูมากรูสาวแล้วสิโตก็เลยฮะแม่นบ่เห็นยังบ่เออแต่เก่าเนาะแต่ใหม่นี่บุห็นเลยเนาะ เพื่อนนี่บ่เแม่แล้วผู้บ่าวโล่เนี่เพื่อนไปตลอดเลยเดีป็นรอเหลาหลายๆคนเพป็นรอบพ่นระปล่งตลอดดอกมีคนมาท่ายหลายอยู่บ่บ่ค่อยมีเนาะญาติเราบ่ต้องมีดอกมีแต่ไอ้กับสองคนนี่ก็พอละหยอกเยซื่อเนาะเขามาไม่ฮอตเขาเนี่ยไม่งินตามสาวบ้านป่ามาเฮือนสาวลาน้อยเนาะแหมบ่สาวลาน้อยนั่นเนาะ มีไอ้น้องกันจะคนถ้าจะขอานเนี่ยถามได้สามสามบอกโอ้มีไอ้ไอสอ้ไอสองเราจะเป็นลูกสาวล่าผู้หญิงผู้เดียวลูกสาวเดียวพร้อมก็ลูกสาวงามพ่อกระหักแม่กระหักคาโดงยาวเพลงอะไรได้ไหมเอ้สามโบกควายนอนสามโบสามโบควายนอนบ่ควายนอนบ่กสามโบควายนอนมีแม่เนาะ สามบวกคอยนอนโอ้ยไหนิหาเงินหาคำมาแต่งได้เลยมั้ยพี่น้องสาวซนเผ่าผู้ไทยทางเอลาวผู้คนนี่เนาะสองคนเนาะยังเฮหึงอยู่แล้วยังเห็นอยู่สองสาวนี้ยันมาไม่ได้ผู้อาแค่นี้ผู้อาเอาเลยนี่ไม่ได้เอาเฮงื่อนี่ยังยังผู้บ่าวไปเกี่ยวข้าวซอยหาผู้บ่าวไปเกี่ยวเข้าซอยก้อนสูงเนี่ยเนาะเอาบอยจุ้ยสองคนไปวะฮะ หาคนคุยอะไรก่อนเด้อโอ้ยรัยนี่นะน่แน,น,น่หาคนคุยว่าสั้นหาคนรุ่มมาสัน้นโอ้ยผู้บ่าวไทยบูดุด้อนี่แหละจัะผู้บ่าวไทยผู้บ่าวลาวแล้วนี่อ,ออกออกสื่อไปเนี่ยก็มีแต่คนติดต่อมาเลยเพราทุกเอ้ยเนี่ยเอาเบอร์สาวใจให้แน่สาววงให้แน่เออแนอนแน่นะนพิเศษสาวละน้อยเด้อเอาเบอร์ยันติงต้งติงต้งติ้งติง้งติ้งหลังกลางคืนบม่ได้รับบม่ได้นอนแหละค่ำบม่ได้นอนคอนบม่ได้อยู่ตอบแซดมีสัญญาณหรือป่าบ้านนี้มีอยู่เนาะ ลักเก้าเนาะสัญญาณบังครับแล้วนอนก็สัญญาณบังครับแบบยดใดเบีมีแน่บูมีแน่นาะบอเบียดคัดค่าเคิร์นมีมีก็กลุ่มเอานะกลุ่มเปิดเอาปิเปอรปิเปอรนะฮะเลยมมันอัปเดตใหม่อ้าขออนุญาตมาทางนี้แน่อยากเบิ่งคนงามสวยเข้าโอ้เข้านี่คือสีหวานเนาะผู้สาวสวยเนี่ยขออนุญาตในเมดเด้อร์เด็กเราเยอะโดยอันดีแม่เท่ากับอนุญาตแล้ว หฮ้ยไมยังตกเงี้ยได้ไวหยาดเพลยแล้วมาหนิเออนั่นนั่นเดียวตุติกอยู่เือนน่ะเอาเราได้มันเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของเด็กน้อยเอาพิเศษโมนี่สองไอ้น้องเฮาได้มาเบิ่งวิถีชีวิตสาวงามบ้านป่าหรือว่าสร้างเพลือกในป่าลึกหน่อลึกสมัยเท่ากระดุดเข้ามาจนเห็นเนาะโมนี่เบิ่งวิถีเพื่อนกำลังสวยเข้าสวยเข้าสาวบุไทยอืมน เียนหาก็เฮียนหมอเจ็ดโน่นนี่เนาะเห็นจบปรปภจะมีความหวังจะเป็นแพทย์เป็นหมอเหยี่ยบซักยาเอาปัญชีพอ๋อมีวีอีกเนาะโอ้คักเนาะแถวนี้ยขจัดเห็ดเนาะสวยจังเลยอ่าขจ้าผมยาวมาเลยเนาะ เวยกับผมยาวน้องกับผมเาเลยจริงก็ต้่า้าอย่าไปตัดจงเาวๆาลดจังงามผูหยิ่งผมงามผมเาหนี่งามเลียแพงผลแพงหรอเปล่าแพงผมเลยเนาะตเก่านี้ตัดเนาะตัดคุปปีคือตัดสินะจะอยากตัดเนาะตามตามยุกคือเดดตัดงัมามสั่เออขานิยมขานิยมช่วงนี้เลยผมเาาเนาะ ไปองเฮ็ดนี่ยถือเข้าไปลาชิ้นข้างมือแล้วโอ้เลิกเลยตัวกี้ก็มาเออกามีไก่ไปเลยมากินยูเฮินเนาะใครโยกี้ลอยฟ้าไม่ได้เปิืงน้ำมันมีแต่มาหน้ากระซากไปเนาะมีซากซากขึ้นเดี๋ยวกะพอเลยขี่เป็นทิศเลยปะกุมเลยกุมแล้วเป็นทิศกุมมือหนึ่งเลยตรงนี้ซากกุมมือหนึ่งโอ้ตัวนี้กินกาแฟแหละ ยาได้เห้บ้าเอ้นอนมีรับได้นอนมีรับได้กินกาแฟนะไปอาบน้ำไปอาบทางใดนี่ห้องน้ำโอ้บ๊แม่ไอาบน้ำห้วยเนาะสมัยก่อนสมัยก่อนอาบน้ำห้วยเลยเนาะเคยเติดตูน้ำห้วยอยู่บ่เจ้ากะบเหมือหนึ่งเนเลยห้วยโมยเนาะฟาดฮุบมาอาบยู่สิเล่บนครัวนะบ่ทางเหนือพ่นมีตาดีบ่ ปิตาเปลินี่เนาะตัดเนี่ยตัแต่มันตาหอมมางดหอมหอมตัดโบกว้งตัน้อยมเดนี่มก็ยังมีน้ำอยู่่ะนี่นี้แค่งนน้ำหลค่ะโอ้ใส่ค่าขนาดเลยเนาะบอยากไปย้อนร้อยอดีต่ะออหมดเรื่เห็นเราเหเรดลงเฟ็โอ้นี่เรียบร้อยเลยพี่น้องนี่สาวงามบานป่าเนาะ